อืม
อัลหู
อืม
<laughs> มาครับวันนี้เรามาเล่นดราโกนิก้านะครับกับน้อง
ฮะ
น้องกิต opztv น้องบูมอีวานกัน
ไอ้สัส
โอ้ยโอ้โอ้มันแว้นเหลือเกิน
เฮ้ยอะไรวะอันนี้เราเป็นโอ้ทีม Ragnarok นะอันนี้จุดนี้
คาฟ้าป่ะด้านหลัง
คาฟ้าไหนวะ
ไม่ใช่มันยำ
ยา คาฟ้าอยู่แถวนี้
เราอยู่ตรงเอฟเฟนทาวน์
ใช่
นี่บัฟเลย
สงสัยจะต้องเบาเสียง background โอเคดี
เบาดิผมก็เบานะ
โอเคปะเราจะไปกลาสเฮมกันนะครับเป็น dungeon กลาสเฮมก่อนเดี๋ยวจะมี orc เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทีหลัง
ออกนี่ออกเหล็ก
พี่ไม้
อะไรวะ
พี่ไม้นี่มาดูที่ผมอยากกลายเป็นหัวนี้ป่ะ
เอา
โอ้บา
โอ้ย
หมดความสวย
โอ้ยกูขอคืน
กูบังคับให้คนเป็นได้ด้วยนะ
อะไรวะ
นี่คือ
บังคับด้วยนะ
เป็นหน้าแมวกูได้ดีแล้ว
หน้าเป็นปังแมนเฉย เฮ้ยคุณเปลี่ยนหัวได้ผมเปลี่ยนไม่ได้วะเฮ้ย
นี่ แกรสเทมใช่ไหม
ใช่แล้วกลาสเฮม
อันนี้
ไป
ธรรมดาพอนะ
มันใช้ blue gem เนาะ
ใช่ใช้ blue gem
ใช่ต้องใช้บูเจมเข้าไป
เนี่ยไป
จะมีหาได้จาก quest อันนึงแล้วก็ที่เหลือจะเป็นการซื้อจาก cash shop อันละ20 cash นะครับเติม
ไอ้สัตว์
กูขายวีโก้ครับ
เอ้าไม่หัวกูไปในนี่เกี่ยวอ่ะ
โอ้
โอ้เวล45เองเหรอ หมุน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 
โห โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมมันมีซอมบี้ด้วย
เฮ้ย ฮันเตอร์ฟลายฮันเตอร์ฟลาย
เอาดิวะ
ไหนวะ ด้านหลังมึงยังไม่ตายเลย
เดี๋ยวเสียงโคตรดังอ่ะขอเบาเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
เอาเลยจัดไป
โอ้โหแม่ง
ยิงไปเออ
ตอนแรกก็ไม่ดังนะพอแม่งระเบิดกันเท่านั้นแหละไอ้ดังที่หาย
ระเบิดแล้วดังเลยดิ
ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆ
ตรุ่ม
โอเคไป
ไม่อยู่กัน
อยู่ใกล้ๆเร็ว
เอา อ๋อ
ระเบิดมาแล้วบอดไป
ทำไมกูอยากได้ skill พี่ไฟจังเลย โอ้
โคตรโกง
มันอาลาหูดี
อัลลาหู อัลลาหูนี่คืออะไร
ไม่บอก หมุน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 
ต้องบอกว่าผมเป็นอาชีพบาริสต้านะครับเป็นคนชงกาแฟ
ครับ
คนชงกาแฟหาแม่งมีระเบิด
ที่มีระเบิดเป็นอาวุธ
ผมอาชีพพาราเซตามอล
ปวดหัวเนี่ย
ปวดหัวกับอาราหุนี่แหละ
ของผมนี่อะไรวะ
อ้าวไปไงเนี่ย
วอร์เมดลงล่าง
อ๋อทางนี้ทาง
move ไง move war mage นี่คืออะไรเป็น
นี้ทางนี้
warrior แล้วเป็น mage ด้วยเหรอ
โคตรโหด
เมดวอร์เมดสงคราม
หมุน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 เตะคอมโบโหด
ไม่ต้องหัวเราะมึง โคตรมันตรงนี้เลย
เนี่ย นี่
ซอมบี้เยอะแยะเลย
ไอ้คอมโบนี่มันแรงยังวะ
นี่คือเป็นอาชีพบาริต้ามันใช่เหรอวะกูน่าจะเป็น commander มากกว่านะ นี่ระเบิด
มัน combo เดียวตายเนี่ย combo เดียวตายเนี่ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอีวิดุดอีวิดุด
ตายแล้ว
อีวิวดูดอีวิวดูด
อีวิดุดดูดดูดดูดป่ะดูดป่ะ
อีวิดู
ดูดเลยดูดจุกจุก
เสียบหมุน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 
เฮ้ยนำเอา
จุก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 
ยังไม่ได้เหรอ
ปั๊บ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 
บ้าอะไรวะเฮ้ยข้างล่างมีเต็มเลยเนี่ย
เอ้ โอ้ยตัวนี้นี่ในแล็กก็มีนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ก็ขอตัวเล็กมาไป
ระเบิด
หมดยัง
หมดแล้วโอ้วาร์ปแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วทำไมหัวเขียววะ
แวบ
เออเป็นต้นไม้หัวเขียววะ
ติดพิษเหรอ
ติดพิษเดี๋ยวก่อน
นี่บัฟให้ลดให้
เรามีเติมเลือดอยู่
นี่พี่ไม้ skill ไหน cooldown บ้างเนี่ย
ฮะมันก็ cooldown หมดนะ
cooldown หมดใช่ไหมนี่
อะไรวะ
ลด cooldown ทีมทั้งทีม
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
ลด Paladin ลด cooldown ทั้งทีมได้
เฮ้ยมาดิอัลหู
เฮ้ย เจ็บหมุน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 
อัลหู อุ้ยเลือด
เดี๋ยวปั๊บหัวแป๊บ ลดปั๊บ
ยิงมัน
ไอ้แม่งกดผิด หมุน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 
โอ้โหจะผมมองไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห คอมโบนี่มันอะไรกัน
มันเป็นความ
กูรำคาญนกที่เดินตามหลังกูมากเลยเนี่ย
ขี่ไม่ได้ด้วยนะหรือเปล่าวะ
มันขี่ไงเนี่ย
ต้องไปเรียน
ใครรู้ขี่เป็นขี่ด้วยเวลตันยังไม่รู้ขี่ไง
จาก skill ไหน
เฮ้ย อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต
เย็ดแค่
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรเกิดอะไรวะ
โอ้ยังกับอีนวอเกอร์
เรียกเขาบ่ายด้วยเหรอ
อุกกาบาตของผม
มันตายหรือยัง
เสกอุกกาบาตมา
โอเค
ไปเลยลูกไปเลยลูก
กูอยากได้ skill พี่ไม้ชิบหาย
รู้เลยอยากอัลหู
นี่
ข้างบนข้างบนลืมเลย
ฟับ skill นี้มันหากินดีจัง เดี๋ยวนะขอ buff ยาแป๊บ
บับยาไอ้นะ
โอ้ยข้างล่างเยอะแยะเลย ลอยไปเลย
หมุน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 
เยอะว่ะเยอะว่ะ
ปิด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 
เรียบร้อย
มีแต่ระเบิดว่ะกูเนี่ย
ยิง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 
อัลหู เฮ้ยไม่หมดเหรอ
ชอบจังเลยให้ตายแต่
เฮ้ย monster เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตัวเดียวที่ย้อนกลับไปไกลเลย
อยู่ตรงไหนวะเราทิ้งไว้ตรงไหนวะ
ใครมัน ใครบกพร่องต่อหน้าที่วะพี่กิต
ไอ้คุณกินไง
แม่ง
นี่ไง
เหลือกล่องหนึ่งตัว
จะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้กล่องมันเลือดเป็นหมื่นเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยมันก็เลเวลเท่าไหร่ดันนี่มันเลเวล เฮ้ยบอสเป็นนี่ว่ะไอ้
40 กว่า
darklord
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยรูป dark
เฮ้ยเยี่ยมมาไงวะ
เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
แหม
ชอบชอบชอบ
เฮ้ย warp ไหนดีเนี่ย warp นี้ได้ปะ warp นี้มันคืออะไร
มันเข้าไม่ได้วะ
พับเลย
เอาไม่ได้เสือมึงจะทำมาทำไมวะ
ไม่รู้ว่ามันไปไหนหรือเปล่า
สวย สวยป่ะ
มันต้องมีแหละนี่ไงบอส
เก๋ไก่ ในกระดาษบอส นี่อะไร The Walking Dead เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่บอสนี่หรือเปล่ามันเป็นรองบอส
กู
กรู
กูกูกู
โตเกียวกูแล้วกูกับซอมบี้มันห่างมันเหมือนกันยังไงน่ะ
มันคือ
ไม่รู้อ่ะอ๋อกูมันจะถึกกว่า กูก็กระจาย
อ๋อ แต่กูตายหมดแล้วนะ
<laughs> กูตายหมดแล้ว
เฮ้ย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  มุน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 โอ้โห ผมฟ้องพี่ไม้เลยเนี่ยพี่กิตแม่งพาผมไปทิ้งไว้ในดัน
อ้าว
อะไรวะ
คือตายแล้วก็ออกมาเลยแล้วก็ทิ้งกูไว้ในดัน
ตายก่อน
ใครตาย
ทิ้งให้ผม solo boss ประมาณ20 นาทีกว่าจะตาย
ไอ้คุณกินนะ
เออ
โอ้โหโคตรกาก
แล้วกูเป็น paladin แล้วท่ากูเป็นจาก cooldown เสร็จ
ก็มันไม่มีใบชุบอ่ะลืมซื้อใบชุบด้วย
<laughs> ชุบทีมีใบ หมดยัง
ยิงดิ
หมดแล้วนะ
วันนี้เรามาห้องลับข้างบนนี่
หมดยัง อ๋อทางไหนเนี่ย
นี่ไง
ไปไหนอ่ะ
ตามแผนที่อ่ะ
ไปยังไง ทางนี้ปะ
ให้เรากลับสินะ
ลงมาดิเฮ้ยไปไหนล่ะ
เอ้าโอ้โหบังคับกู warp ได้ด้วยเหรอ
นี่
นี่ไงเรามาอย่างนี้ได้แล้ว
เดี๋ยว buff ก่อน buff ก่อน buff ก่อน
หมดเร็วหมดเร็วหมดเร็ว
กลายเป็นหัวนี้
เอาไม่เอา
<laughs> เอาเถอะ
เอาเถอะ
คืนแล้ว
วีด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 
วิทอย่าเพิ่งพูดจะทำกู
กูชอบจังเลย
แม่ง skill แม่งโคตรอลังการ
<laughs> โคตรอาราหุ
อะไร แม่งพูดตรงๆก็ไม่ได้ต้องอะไร
<laughs> เอาพี่หมีโทนี่ไป ไม่โดนด้วยฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีปัญหากับตรงนี้ ไป
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยโหคอมโบ
ขโมยอ่ะเออยิงยิงตายยังวะ ทำไมกากจังอะ
ไปต้องตวัดขึ้นไปด้านบน
ดีเลยเรามาเฉยๆ
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พวกดูดตี้นี่มา ไม่นายต้องดูด
เออชึบ อึ๊บ
ได้เวลาไง
เฮ้ยมีเลเซอร์ด้วย
เฮ้ยทำไมเลเซอร์กั้นอ้าว
บอสเปล่า
มาแล้วล่ะ summon อย่างนี้บอสแน่ๆยึดเค
มาแล้ว
ทำไมมันน่ารักจังวะ Dark Lord
โอ้โห
เดี๋ยว
Darklord ในแรกมันน่ากลัวไหม <laughs> โอ้ยหลายตัวด้วยยึดเค
มันโคตรน่ารักอุ้ยโอ้ยมีลูกน้องด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องอะไรหู เฮ้ยมันถึกกับพี่ไม้มันถึกมากมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยถึกว่ะเฮ้ยถึกสัตว์อ่ะ
ถึกมาก
เฮ้ยมันถึงนะเว้ย
เฮ้ยอุ้ยแรงแรง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนท่าอะไรเนี่ย
อ้าไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
แรงพี่กิจจะตายแล้ว
ไอ้สัตว์ตายแล้วด้วย
คุณกิตเติมเกินกินเลือดสิ
พี่กิจตายแล้ว โอ้โห
คือ
กูดเกม
มัน skill มากูทีเดียวตายมันคืออะไร
ไม่กินเลือดแล้ว
กูดเกม กูดเกมวิวเพย์อุ้ยเจ็บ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 
เร็วกัน
โอเคกูนอนอีกแล้วเหรอเนี่ยกูสองดันแล้วนะเนี่ยกูนอนอย่างนี้เนี่ย
เจ็บเจ็บ โอ้พี่กิจแม่ง
อะไรวะ
โคตรจะไม่ทรงพลัง
โคตรสุดกาก
ก็ skill มา ตายอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเหลือใครเนี่ย
โอ้ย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 เหลือผมนี่แหละพี่
ไม่กินยาล่ะ
เดี๋ยวกินยาอยู่หายาอยู่
ไอ้คุณกิตอะไม่กินยาวะ
เอา
แม่ง
โอ้ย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 เจ็บนะเนี่ย ต้อง buff เลยอย่างนี้
ยิงมันดิยิงมันดิ
buff ก่อน buff ก่อนแป๊บนึง
ไม่ใช่กูให้มันให้ซัมมอนยิงอยู่
อ้าว โอ้ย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 แบกโคตรแรงเลยสัตว์
ถอยมาถอยมาถอยมากินยาด้วยกินยาด้วย
ใช่เนี่ยโคตรแรงเลยนะคิดดูพี่ damage ไอ้บล็อกไอ้ def ไม่ค่อยมีไอ้สัตว์โดนทีเดียวตายเลย
โอ้ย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 ตัวไออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวลากก่อน
บูมจะตาย
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วกดยาแคท
มันมียาแคสอยู่คุณกินไม่กินเอง
กดไม่ทัน
ต้องเอาไว้ที่สล็อตแล้วอย่างนี้
อุ้ยมันต้องโจมตีหมู่แล้วไง ขอเวลาแป๊บนึง ยิงมันยิงมันลูกยิงมันลูก
ดีนะไม่มาโซโล่กับพี่กิตมันก็ตายอย่างเถื่อน
<laughs> โซโล่ไว้นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหติดพิษติดบัฟติดเชี่ยเต็มไปหมด
โอเค เฮ้ยมันใกล้แล้วว่ะ ตะกิดนอนเพลินเลยเนี่ยเราชุบยังไง
โอ้นอนหลับยาวเลย
โอ๊ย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 
ก็ไม่รู้เนี่ย มันมีพิษด้วยไงพิษแม่งอันตราย
แม่งเลือดมัน 68% หรือเปล่าเมื่อกี้อุ้ย
ไม่รู้แฮะ
เยอะยากูหมดอีกแล้ว
แม่งถึงมีใบชุบของเวล19กับเวล 39
อุ้ยไม่มาโดนกูอ้าวตายเฉย
เอา
น่าเห็นไหม
แล้วกูก็เวลเพนอย่างงี้
อีกแล้วอ่ะบูมลุยเดียวกันว่ะ
โอ๊ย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 
แล้วก่อนนะมันมีอะไร9 นาทีไม่สามารถกดตกลงอ๋อถ้ากดตกลงมันจะกลับเมืองไงเหรอ
น่าจะใช่อย่างนั้น
แล้วก็กดใช้ item อ่ะ
เล่นอย่างกากเลยกู
บวก13%นะเว้ย
โอ๊ย แล้วบาลดินมันจะไปสู้ยังไง
หลังจากนั้นจะสามารถใช้งานได้อัตโนมัติอ๋อต้องรอ 9 นาทีเอ้ยไอ้บูมถ่วงเวลา9
นี่ นี่
นาที
9 นาทีเหรอโอ้ยกูจะ
ถ้า9 นาทีมันจะเกิดได้ไง
ได้นั่นเดี๋ยวผมจะบัฟสุดเทพ
บัฟเลยวะ
ทุกอย่างที่มีนี่บัฟแล้วนี่บัฟบัฟบัฟ
บัฟอะไร
บัฟบัฟให้หมด มา
อุกกาบาต
พร้อมแล้วเอ้ยอุกกาบาตมาไงอะ
ของมัน
พี่กิตเหรอ ของมัน
บูมเป็นคนเดียวที่เลือดเยอะไงเมื่อกี้โดนชุด
อุกกาบาตระวังอุกกาบาตอุกกาบาต
นี่นี่
เดียวตายเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วผมโดนชุดเดียวตาย
นี่ โอ้โถพวกพี่แม่งไม่ส่งพลัง
เฮ้ยมันต้องกระโดดหลบไงคุณกินนี่ไปแต่หัววันเลย
เนี่ยไอ้ท่านี่ไอ้ท่านี่ไอ้ท่านี่
ใช่โดนท่านั้นตาย
โอ้ย ให้ตายเถอะลูก
ผมกดเลือดผมกดเลือด
ใช้เทมอะใช้เทมใช้ไม่ได้ไม่มีเทมเว้ยไม่ได้พกมานี่แบบกะว่าโซโล่ไง
นี่ นี่โอ้โถนี่สเต็ปโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยมันโกงตรงบล็อกนี่แหละตัวกู แม่งบล็อกทิ้งหมดเลย
อ๋อตัวมึงคือพาดินคือมุมมันบล็อกได้ใช่ไหม
ได้มันบล็อกได้จริงๆมันต้องเป็นดาบโล่แต่แม่งกูไม่มีโล่
ไอ้เหี้ยมึง อ้าว เท่ว่ะ
ไงดาบมือเดียวคิริโตะไม่ไกลอิซือนี่อีมา
มันคือภาษาอะไร
ภาษาญี่ปุ่นไง
เพลงไง
โถโถนี่ นี่นี่บล็อกด้วยนี่
โอ้เทพเฮ้ย 50% แล้วเหรอ 50% แล้ว 50% แล้ว
ไง
ไอ้บูมเราสู้ๆไป
ไง
สู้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  50% ไม่ต้องรอเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
ก่อกูนี่หว่า ไม่ต้องให้กำลังใจก็ถึงขนาดนี้ก็ได้
นั่งดูแล้วสบายว่ะเฮ้ยเป็นการ cast เกมที่สบายมาก
ไอ้เหี้ยกูมาตายตรงมุมกูก็ไม่ค่อยจะเห็นบูมลากมาอย่างนี้หน่อย
ฮะ นี่ยังจะให้ลากไปอีกเหรอ บอสมันไม่ไอมันขึ้นฟ้าไม่ได้มัน air combo ไม่ได้อะ
คือก็อยากมีส่วนร่วมไงเขานอนไกลเกินไง
เออ
นี่
คือง่ายๆว่า ข้าพเจ้าเห็นไงแต่อีกคนนึงมันไม่เห็น
เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย โอ๊ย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 
ครั้งแรกปะละเจ็บ
User joined your channel.
เดี๋ยวดิบวกดิ
ไปเข้ามาวะ
ไอสัตว์คุณกิดแน่เลย
อะไรวะ
นอนไม่เห็นตรงนั้นก็นอนต่อไป
ไอ้เหี้ยบูมลากมาบูมลากมา
สวัสดี ไฮพี่กิต
โอ้ย
กูมาตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นกูจะตายโอ๊ย
บูมลบ
เดี๋ยวบัฟยังอยู่คูดาวนี่สี่บล็อก
เอาอะ
บัฟ ปั๊บ
มันใช้เวลาเกิดนานมากเลยนะเว้ยรู้ว่า3 นาทีก็พอแล้วบอกว่าวะ
ยิ่งกว่าบายแบ็กในดอทอีก
ไอ้เหี้ยรอ10 นาทีอ่ะ
คือมันต้องมีชุบไง
เออ
โอ้แต่
ทีหลังนี่เดี๋ยวกูซื้อชุบไว้ดองไว้สักประมาณ 2,500 ใบ
2,500 ใบดันหนึ่งใช้ได้2 ใบที่ขำเลย
<laughs> อะไรวะ มัน
ไงพี่เห็นป่ะโอโตนี่เดี๋ยวผม solo queue ให้ดู
เอาดิ
นี่
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงจะได้แบบ cast เกมเป็นการที่สบายมาก
จะได้
เออ
ทำคลิปสบาย
พูดแบบน้องบูมโคตรหล่ออย่างนี้ก็ไม่ได้
คนหล่อ
อะไรวะ
น้องบูมคนหล่อ
นี่
นี่กูนอนสบายแต่ต้นเกมเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ บอกแล้วพี่กิตเป็นตัว support เลยจะไปยืนใกล้ๆ
เออเมื่อกี้เผลอไปยืนใกล้เดียวกูนอนอะไรเงี้ยเนี่ย
วิ่งผ่านหน้าบอสเองแค่วิ่งผ่านหน้าบอสไม่ก็ไล่พรวดเดียว
คนไม่มือเลย
อะไรวะ เมื่อกี้แม่งมี skill หายตัวก็ไม่ได้ใช้ โคตรเทพ
ไม่ทันแล้วใช้ skill โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะ
เฮ้
ยา cast ยา
ย
cast ยา cast
ยาย โอ้เห็นเลือดแม่งหายบุบบับบุบบับ
ไอ้บูมสู้อีก10เอง15เอง
เออ
ได้เดี๋ยวขอออกตัวมา buff แป๊บ
บับเลยบับเลย
buff นี่
เฮ้ยเจอตัวบอสแล้วเว้ยเหี้ยบอสไปอยู่หมดแล้ว
มี buff นี่มัน buff สะท้อนมัน buff สะท้อนเนี่ยคือ buff สะท้อนแม่งสะท้อน damage 40% อะ
แล้วไอ้เดวิลลูชิมันเอาตูดมาจุ่มจมูกกูเนี่ย
ตีมาตีกูมามึงจะได้เจ็บเอง
<laughs>
ตีมา ซาดิส ปั๊มยา cast ด้วยมา
เฮ้ย10% แล้ว 10% แล้ว
ปั๊มยา cast ด้วย
ปั๊มยาแค่ โอ้โห เฮ้ยไม่เห็นว่ะขึ้นมาหน่อยดิขึ้นมาหน่อย <laughs> ขึ้นมา
เอาได้
เฮ้ยอยู่ตรงผมยังเห็นเต็มเลยเนี่ย
ไม่เห็นขึ้นมาหน่อย
เอาได้
เฮ้ยเลือดมันเหลืออีก 6% เอง
โอ้ my god โอ้
โอ้เนี่ย
my god
เดี๋ยวผมค่อยๆบรรจงจะได้หล่อๆ
มันจงเลยวะ
อืม
3% 3%
ไงโอ้โห solo queue นี่พี่ดูผมไว้เลยคิริโตะ
อยู่ที่ต่อ
เหี้ย
หน้าอังปังแมนด้วย กูจะไปบรรลังการแต่ว่า skill แล้วกูจะตายแล้วเนี่ยนี่ยา cast ยา cast
อยากกิน
โอ้ย
บวกดิบวก
นี่ ไงล่ะ
โอ้ครับผมสุดยอด
โอ้โห solo queue
ยอดว่ะอ้าวทำไมกูเด้งออกมาข้างนอกเลยวะกูไม่ทันได้ดูบอสตายเลย
อ้าว
อะไรวะบอสตายเด้งเลย
โอ้
เรื่องอะไร
ย
โอ้มันเป็นอันที่ส่งของคนเทพเท่านั้น
เฮ้ยใช่เหรอวะ
พี่ออกกันหมดแล้วแหละ
มันหลุดมาข้างนอกแล้ว
แสดงกูได้รางวัลคนเดียวสินะ
โอ
เอ้า
้
โอ้โหสมกับการรอคอย
อะไรวะ
ตาย
มันเด้งเฉย
พี่ผู้ชนะเท่านั้นแหละที่มีสิทธิ์ได้
นะครับนั่นแหละครับเป็นการแคสเกมที่สบายมากนะครับ เล่นเองประมาณ7นาทีที่เหลือไอ้ให้บูมโซโล่
โคตรหยี
โอ้เดี๋ยวไปเจอกันดันออก dungeon นะฮะแล้วทุกแต่ว่าดันนี้จะง่ายกว่าการ์ดเฮมนะครับที่ไปลองมาแล้วนะ เจอใหม่เนี่ย
เฮ้ยคนมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
คนมันเยอะมากเลยเว้ยมันมีกิจกรรมอะไรปะวะ กิจกรรมลงการ์ดเฮมหรือว่ามันหาคนลงการ์ดเฮมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทำไมคนมันเยอะจัง เยอะมาก
หาคนลงการ์ดเทมตอนนี้ไง
เพราะว่าการ์ดเฮมมันต้องมี blue gem ไงแล้วหัวตี้มี blue gem สามารถพาคนอื่นลงมาได้หมดเลย
โอ้โถนี่ผมมีตั้ง10 อันเนี่ย
มีเหมือนกัน
ผมโหดมาก
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ